สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับสามสิบเจ็ดลายชุดที่สิบนะครับผมเป็นชุดพิเศษนะครับผมชุดนี้นะครับก็พิมพ์ครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมก็เพิ่งมีโอกาสนะครับได้มารีวิวนะครับผม คลิปแรกที่รีวิวไปนะครับจะเป็นรูปแบบของ PDF นะครับผมเดี๋ยวผมเอาลิงก์ playlist นะครับผมที่มีอยู่ในลายนี้นะครับให้ทุกท่านได้ไปรับชมนะครับว่ามีลายอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดลายด้วยกันนะครับผม ลายแรกก็ลายภูไทยเบื้องต้นนะครับความละเอียดนะครับของหนังสือนะครับผม นะครับก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมให้ดูนะในชุดนี้นะครับมีลายอะไรกันบ้างนะครับผมก็มี ลายภูไทยเบื้องต้นนะครับแบบที่หนึ่งนะครับ ลายภูไทยเลาะท่งนะครับลายอ่ะ ภูไทยทางอาจารย์ทองใสนะครับผมลายลำเพลินโบราณนะครับผมลายแห่เบื้องต้นแบบที่หนึ่งนะครับเพลงไทยดำลำพันธ์นะครับเพลงรำวงดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ลายแห่แบบที่สองแบบที่หนึ่งแบบที่สามนะครับแล้วก็เป็นการเกริ่นลายเกริ่นเปิดผ้าม่านกั้งลายเกริ่นฮัมไฮลายเกริ่นทางอาจารย์ทองใสทับถนนลายเลาะบ้านแบบที่สองลายเซิงบั้งไฟโยนโยนลายเซิงบั้งไฟทางอาจารย์ใบตองกุง ไหลแบบที่หนึ่งนะครับ ลายเกริ่นเลาะบ้านแบบที่หนึ่งลายลำเพลินทางอาจารย์บุญมาเขาวงอินโทรจดหมายสามซองแบบที่สอง อินโทรรักสลายดอกฝ้ายบาน เพลงสะอื้นอวยพร ลายลำเพลินโยนโยน เพลงบัวตูมบัวบานรักพิลึกแขกบัวรักสีดำอินโทรลำเพลินแบบที่สองอินโทรลำเพลินแบบที่สาม ลายลำเพลินต่อจากลายภูไทยลายลำเพลินแบบที่หนึ่ง ลายเซิ้งบั้งไฟแบบง่ายลายลำเพลินทางอาจารย์บุญมาเขาวงแบบที่สามลูกห้าวแบบที่หนึ่ง เพลงวอนลมฝากรักและก็ลายแห่กองยาวซิ่ง อี พี ที่หนึ่ง เพลงฮักสาวขอนแก่นแบบที่หนึ่งนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผมก็ดูโน้ตกันนะครับ มีลายแห่กองยาวซิ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาโน้ตลายแห่กองยาวซิ่งให้ดูนะครับผม อ่ะ ก็จะ มีสีสันนะครับมีสีสันมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ จะมี คิว อาร์ Code นะครับตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ Sound Soft นะครับให้สแกนดูนะครับอย่างเช่นลายแห่กองยาวซิ่งนี้นะครับก็จะมีนะครับเราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ดูตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ Sound Soft ได้เลยนะครับผม สำหรับราคาหนังสือรวมโน้ตพิณเล่มนี้นะครับผมสามสิบเจ็ดลายชุดที่สิบชุดพิเศษนี้นะครับผมก็ อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมถ้าท่านไหนเก็บปลายทางนะครับ ต้องอาจ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ เป็น แปดร้อยห้าสิบ นะครับผมก็สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ